ข้อที่ 32-40 ถ้า w ต่อ x ต่อ y ต่อ z เนี่ยมีค่าเท่ากับ 3 ต่อ 2.5 ต่อ 4 แล้วก็ต่อ 1.5 w ต่อ x ต่อ y ต่อ z เป็น 3 ต่อ 2.5 ต่อ 4 ต่อ 1.5 เนาะ แล้วก็ x บวก y เนี่ยเท่ากับ 65 แยกมาเขียนใหม่ x ต่อ y เนาะ คือ 2.5 ต่อ 4 ใช่ไหม 2.5 ต่อ 4 แบบนี้ครับ คราวนี้เราจะประยุกต์เนาะ ถ้าเราเอา x มาบวกกับ y ล่ะ อัตราส่วนก็นำมาบวกกันเนาะ 2.5 ต่อ 4 ก็จะกลายเป็น 2.5 บวก 4 จะได้ 6.5 ครับ คราวนี้โจทย์บอกมาว่าไอ้ x บวก y เนี่ยเท่ากับ 65 ครับ จาก 6.5 เนาะ มาเป็น 65 เนี่ย มันถูกคูณด้วย 10 ใช่ไหมครับ แสดงว่า 4 ตรงเนี้ย ก็ต้องคูณด้วย 10 ด้วย แล้วก็ 2.5 ตรงเนี้ยก็ต้องคูณด้วย 10 ด้วยนะครับ 2.5 คูณ 10 ได้ 25 4 คูณ 10 ได้ 40 ลองเช็คคำตอบดูก็ได้นะครับ ถ้าน้องเอา 25 กับ 40 เนี่ยมาบวกกันเนาะ ก็จะได้ 65 ใช่ไหม ดังนั้น โจทย์อยากรู้ว่า x บวกกับ z เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่ใช่ไหม x ก็คือตรงนี้ แล้วก็ z ก็คือตรงนี้ ณ ตอนนี้เนี่ยค่ามันเป็นอัตราส่วนอยู่ เราจะแปลงเนาะให้เป็นค่าจริงๆเนาะเพื่อนำมาบวกกันนะครับ 2.5 คูณ 10 z คือ 1.5 เนาะก็คูณ 10 2.5 คูณ 10 25 1.5 คูณ 10 15 เนาะ นำมาบวกกันใช่ไหมโจทย์อยากรู้เนาะ25 บวก 15 นะครับได้ 40 นะครับ สรุปเนาะ x บวกกับ z นะครับได้เท่ากับ 40